สวพ.อุบลช่วยประชาชน
น้องใหม่จากตระการพืชผลนะครับผม
อันนี้น้องใหม่เรื่องมอเตอร์ไซค์นะคะ
ครับกลับมาจากคนหายเป็นรถหายทีนี้ครับผมสวัสดีครับน้องใหม่ครับผม
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวน้องใหม่นี่เป็นผู้หญิงเหรอฮะ
ค่ะ เป็นผู้หญิงค่ะ
อ๋อผมเห็นขับรถวิบากนึกว่าเป็นผู้ชาย
อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ของพี่ชายใช่ไหมคะ ค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมอ้าวรถหายไปเมื่อไหร่ครับผม
จ้ะจ้ะ
หายตั้งแต่คืนวันอังคารที่แล้วอะค่ะ
อืมค่ะ
คืนวันอังคารที่แล้ว
แล้วมีความคืบหน้าอะไรยังไงไหมคะน้องใหม่ตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้ยังเงียบอยู่เลยค่ะ
อืม ยังเงียบอยู่เลยเนาะ
มีความคืบหน้า
อ
ค่ะ
ื
ว่า
ม
ก็มีสงสัยคนใกล้ตัวบ้างแต่เราไม่มีหลักฐานนะคะ
อืม
อ๋อ คนใกล้ตัวนี่คือหมายว่าคนในหมู่บ้านเดียวกันใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะใช่
ตอนนี้คนที่เราสงสัยนี่ยังอยู่ในหมู่บ้านไหม
ยังอยู่ค่ะ
ยังอยู่มีท่าทางมีพิรุธมีท่าทางลุกลี้ลุกลนไหม
ก็ไม่มีพิรุธแต่ปกติเขาก็จะมาถามข่าวมาอะไรคือแต่ตั้งแต่รถหายคือไม่เห็นเขามาบ้านเลยอะค่ะ
โอ
อืมคนที่เราสงสัยใช่ไหมคะ
้
ใช่ค่ะ
เราเองก็ไม่ได้ไปเลียบเคียงถามไถ่กับเขาเหรอ
ก็มีไปถามบ้างแต่หลักฐานมันก็ไม่แน่นพอค่ะ
อื
อืม เราก็ไม่มีหลักฐานเนาะ
ม ตอนนี้แจ้งตำรวจหรือยังครับตอนนี้ครับ
แจ้งแล้วค่ะวันนี้พ่อก็ไปให้ปากคำเพิ่มเติมอะค่ะ
ครับ ตำรวจเขาว่าไงฮะตำรวจท่าทีของตำรวจเป็นไงครับเสยเตยเวยหรือว่ากระตือรือร้นกระเฮี้ยนกระหือรือครับผม
คือวันนี้หนูมาทำงานแล้วพ่อก็เพิ่งไปอะค่ะ
อ๋อ
คุยกับท่านว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม
ครับผมรถคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับผม
หนูซื้อเป็นเงินสองงวดคืองวดปีมันตกอยู่ที่83,000อะค่ะ
รวมแล้วนี่คือ83,000
ผ่อนเป็นงวดปีเป็นผ่อน
ใช่ เพิ่งจ่ายไป 43,000
43,000
ใช่เหลืออยู่40,000
แล้วก็กุญแจยังอยู่กับเราไหมตอนนี้ครับผม
อืม
อยู่ค่ะอยู่ทั้งสองลูก
คือ อยู่ทั้งสองลูกเลยเอาแล้วคนที่ขโมยไปทำไงทีนี้จะใช้ได้ทีนี้
หนูคิดว่าเขาเป็นช่างอะค่ะพี่
อืม
อ๋อ คนที่เราสงสัยนี่มีพฤติกรรมเป็นคนติดยาเสพติดไหม
นั่นแหละ ใช่ค่ะ
โอ้ เป็นอายุประมาณสักเท่าไหร่ครับผม
อายุน่าจะ30ต้นๆนะคะ
อืมสงสัยคนนี้นะแล้วไอ้ที่เราสงสัยนี่ได้บอกเล่ากับตำรวจฟังไหม
คือพ่อเพิ่งไปวันเนี้ยค่ะ
อ๋อครับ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 ผม
อืม ก็น่าจะเล่าอยู่เนาะ เพราะว่า
อืม
เราก็ไม่ได้กล่าวหานะคะ แต่ว่าเราก็สงสัยเราก็ให้เบาะแส
ใช่
สันนิษฐานเบื้องต้น <chuckles>
กับทางตำรวจ เผื่อเขาจะได้มีข้อมูลในการที่จะติดตามเอารถคืนให้เราได้นะคะ
อืม
ถ้าคลับคล้ายคลับคลาหรือว่ามีข้อมูลสงสัยอะไรอย่างนี้ก็ต้องให้ข้อมูลตำรวจด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วตอนนี้หลังจากที่รถหายไปนี้เราทำไงทีนี้เวลาไปทำงานนี่ครับ
ก็มีอีกคันนึงอะค่ะ
อืม
อีกคันหนึ่งนี่ยี่ห้ออะไรทีนี้ครับผม
ฟีโน่ค่ะ
อ๋อฟีโน่เขาไม่ขโมยมาขโมยคันนี้
ใช่คือเราไม่
เอ๊ะทำไมเราเป็นผู้หญิงทำไมเราซื้อรถวิบากรถแบบนี้ครับผม
<laughs> คือชอบแล้วก็ ไม่ได้เจาะจงว่าจะให้หนูใช้คนเดียวค่ะคือใช้ด้วยกันทั้งบ้าน
อ๋อ
อ้าวทำไมวันก่อนบอกว่าเป็นรถของพี่ชายอะคะน้องใหม่
อื ม
ใช่ค่ะเป็นรถที่ซื้อให้พี่ชายแต่ว่า
อ๋อ
ซื้อเป็นชื่อหนูอะค่ะ
อ๋อครับผม
อ๋อ ค่ะ
ตัวเราเองก็ขับอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ซื้อ
ค่ะ
อืมซื้อ
คือพี่ชายเขาไม่อยู่เขาอยู่กรุงเทพแต่ซื้อไว้ให้เขา
อ๋อ โอ
อืมซื้
ซื้อ
้
อ
เลยซื้อเป็นชื่อหนูแล้วทีนี้เขาก็ยังไม่ได้ขับครั้งเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
เออ
แล้วรถมีประกันอะไรไหมมีประกันภัยอะไรไหม
ไม่ทำค่ะไม่ได้ทำ
ประกันรถหายมีไหมคะ
หืม
การรถหายไม่ได้ทำ
อ๋อค่ะ
โอ้ ตอนนี้ก็ผ่อนพวงกุญแจไปนะฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเผื่อบังเอิญว่าคนที่ขโมยไปฟังรายการอยู่นี่จะบอกเขาว่าไงดีครับผม
อ๋อ ก็ไม่อยากให้ทำอีกนะคะเพราะว่ามันเดือดร้อน ความเดือดร้อนให้คนอื่นเขาแล้วมันก็เป็น
อืม
นี่ สิ่งที่ไม่ดี ไม่รู้จะพูดยังไงอะค่ะพี่อธิบายไม่ถูก
ตัวเราเองก็เดือดร้อนใช่ด้วยใช่ไหมครับผม
<laughs> แล้วชาวบ้านในหมู่บ้านเขาก็หวาดระแวงอะค่ะ
โอ้ใช่ใช่ใช่
อืมก็กลัวเนาะ
ใช่
ครับนึกว่าเป็นห่วงครับว่าพี่กุญแจอยู่กับหนูมาเอากลับมาเอากุญแจก่อนแบบนี้ไม่ใช่นะ
<laughs>
ครับผมครับอ้าวขอบคุณน้องใหม่มากครับผม
อา
สวพ.อุบลช่วยประชาชน